โอ้ ทุกคนดูนี่ ผมเข้าป่ามาดูดิ โอ้ เห็ดลมเห็นไหม เห็ดลม บางพื้นที่จังหวัดพะเยาเรียกว่าเห็ดด่านนะครับ แต่ว่าทางอีสานจะเรียกว่าเห็ดไค จังหวัดพะเยาแถวบ้านผมเรียกว่าเห็ดลมนะ โอ้โห ดูดิ ใหญ่มากๆ ทุกคน เดี๋ยวผมเก็บก่อน โอ้ย ใหญ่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 ครับ ใหญ่มาก เห็ดลม เอ้ย เอา ดูดิ โอ้โห ใหญ่มาก ดูหน้าดิครับทุกคน โอ้ ช่วงนี้ฤดูหนาวนะครับ ในเดือนตุลาคมจังหวัดพะเยาเนี่ย มีหมอกลงมานะครับ ให้ความชื้น แล้วก็ฝนยังตกบ้างประปรายนะครับ เห็ดลมดูดิ ดอกโตสมบูรณ์มากๆ สวยสวยสวย เดี๋ยวหาพวกมันอีก โอ้โห ดูดิทุกคน ดอกโตมาก ดูกาแฟ กาแฟลองเทียบดู ดูดิ เท่าหัวหมาเลย <laughs> ดอกโตมากครับทุกคน โอ้ สวย ดูดิ ดอกเดียวเต็มก้นกระแป๋งเลยดูดิ โอ้โห ดูดิทุกคนเห็นปะ ผมเดินมาเจอเห็ดปลวกไก่น้อยนะครับ ทางบ้านผมจังหวัดพะเยาจะเรียกว่าเห็ดข้าวตอกนะครับนี่ เขามีความกรุบๆ หนุบๆ คล้ายๆ เห็ดเข็มทองนะครับ มีรสชาติหวาน ออกเยอะเลยอะทุกคนดูดิ แล้วผมเจอตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่ง นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมฮะ ตรงปลายนิ้วเนี่ย เห็นไหม โอ้โห ออกเป็นกระจุกเลย ลองดู เห็นไหม ดอกตูมๆ โอ้โห เยอะมาก เยอะมากทุกคน ดูดิ แต่ขี้เกียจเก็บนะครับ เพราะดอกเขาเล็กๆ แต่อร่อยนะ เอาไปหมกนี่อร่อยมาก เอาไปแกงก็อร่อยมากครับ ขี้เกียจเก็บ เดี๋ยวเราเดินผ่านไปก่อน ออกเยอะมากๆ แล้วก็ออกตรงนี้อีกกระจุกหนึ่ง นี่ เนี่ยนะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปเก็บต่อ โอ้ ทุกคน ดูดิ เห็นขาวๆ ใต้ใบไม้ <laughs> เห็นดอกสีขาวๆ ใต้ใบไม้ไหมครับ เห็นปะ โอ้โห เห็ดหน้าม้อย เห็ดหน้าแร่ทั้งนั้นเลยนะครับ ดูดิ โอ้ เขาซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ แล้วก็เขาไม่ค่อยโดนแดดนะครับ สีเลยซีด โอ้ย ถุง ถุง ไป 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 อย่ามา อย่ามา โอ้ย ดูดิ โอ้ย ทั้งนั้นเลยเนี่ย ใช่ ทั้งนั้นเลย เห็นปะ โอ้ นี่อีกตุ่มๆ เก็บก่อนนะครับ ดู โอ้ เยอะมากเห็นปะ เห็ดหน้าม้อย เห็ดหน้าแร่ เยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเก็บเฉพาะดอกแข็งๆ ไป ดอกที่มันอ่อนๆ นุ่มๆ แล้วเราก็ไม่เก็บนะครับ โอ้ เยอะมากทุกคน โอ้โห นี่ โอ้ เยอะมาก เยอะมาก เห็ดหน้าม้อย เห็ดหน้าแร่ โอ้ เยอะจริง ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ ออกเป็นกลุ่มๆ เลย โอ้โห นี่ อุ้ย อันนี้มันเริ่มแบบนุ่มๆ แล้ว เราไม่เอา เราเอาดอกแข็งๆ ไป ดอกที่มันนุ่มๆ เราก็ปล่อยให้เขาทำพันธุ์นะครับ นี่ โอ้โห เยอะ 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 ดูดิทุกคน เยอะมาก ทุกคนเห็นไหมล่ะครับ เห็ดหน้าม้อยหรือเห็ดหน้าแร่ เห็นไหม เขาจะมีสีม่วงเรื่อยๆ เห็นไหม เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยโดนแดดนะครับ ภาคเหนือเข้าฤดูหนาวละ กลุ่มเดียวได้เยอะมากทุกคน โอ้โห นี่ทุกคน ผมเดินมาเจอเห็ดระโงกเหลืองนะครับ เขาน่าจะหลงออกนะเนี่ย ดู โอ้ เห็ดระโงกเหลือง เดี๋ยวปาดตีนเห็ดก่อน นี่ ช่วงนี้เขายังออกมาให้เราเก็บกินนะครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ ว้าว สีสวย ช่วงนี้เห็ดก่อเขียวก็ออกเยอะนะครับทุกคน หน้าดอกสีเขียวแบบนี้สวยๆ เลยครับ ว้าว โอ้โห สวยๆ เห็ดหน้าม้อยหรือว่าเห็ดหน้าแร่นะครับ หน้าดอกสีม่วงครับ เห็ดหน้าม้อย เห็ดหน้าม้อย เห็ดหน้าม้อยหรือเห็ดหน้าแร่นะครับ นี่ โอ้ นี่ ดอกสีม่วงสวยๆ เลยครับ นี่ โอ้โห เจอเห็ดลมดอกใหญ่อีกแล้ว โอ้ หอม ดอกใหญ่ด้วยครับทุกคน เฮ้ย หอมมาก นี่ โอ้ นี่ทุกคนครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้ว เราก็มาล้างเห็ดกันนะครับ นี่เราล้างไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็นี่เห็ดดอกตูม เมื่อกี้เอาไปกันสามถุงแล้วนะครับ มีคนเอาเห็ดดอกตูมไปแล้วสามถุง ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้ เรากำลังนั่งล้างกันอยู่กับคุณแม่นะครับเนี่ย เห็นไหมล่ะครับ เยอะเลยเห็ดวันนี้ครับ